อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
สตางค์ข่าวดังประจำวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียครับ ในวันนี้นะครับ เริ่มจากข่าวดังที่ค่อนข้างเศร้าเนื่องจากว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะแก๊สโซฮอล์เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นทุกชนิดเลย เริ่มจากแก๊สโซฮอล์นะครับที่จะเป็นE85 นะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 60 สตางค์ราคาอยู่ที่ 32 บาท 94 สตางค์ E20 เพิ่มขึ้น 60 สตางค์ราคา 35 บาท 94 สตางค์ แก๊ส 91 นะครับ อยู่ที่ 60 สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น ราคา 36 บาท 78 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 37 บาท 5 สตางค์ เพิ่มขึ้น 60 สตางค์ เบนซินนะครับ 44 บาทจุด46 สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้น 60 สตางค์ ส่วนดีเซลนะครับ ราคายังคงเดิม 46 บาท 16 สตางค์ ไม่เพิ่มแต่อย่างใด และซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ 95 นะครับ 42 บาท 54 สตางค์ เพิ่มมา 60 สตางค์นะครับ เป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพ ยังไม่รวมราคาในภาษีบำรุงท้องถิ่นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมที่ราคาปรับขึ้นตั้งแต่ตี 5ที่ผ่านมาในวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะแนะนำข่าวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำมาในไลน์ได้เลยนะครับด้วยการสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนตรงนี้ หรือว่าพิมพ์ @ ตามด้วยสตางค์มีเดียเป็น ID ไลน์ก็ได้นะครับข่าวดังต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายเรื่องของน้ำมันราคาขึ้นแต่ก็ยังมีข่าวดีเล็กน้อยอยู่บ้างนะครับล่าสุดเนี่ยทางพาณิชย์นะครับไม่อนุญาตให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกชนิดนะครับปรับขึ้นราคาหากฝ่าฝืนนั้นมีโทษครับก็คือว่ากรณีนี้เนี่ยผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยประมาณ 5 รายเขาได้มีการแถลงข่าวร่วมกันขอให้กรมการค้าภายในนะครับปรับราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนาดมาตรฐานจากซองละ6 บาทเพิ่มเป็น 8 บาทเนื่องจากว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นซึ่งทางกรมการค้าภายในเนี่ยก็ทราบแล้วล่ะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ก็กำลังพิจารณาราคาอยู่นะครับก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปอยู่บนหลักการ Win-Win Model ก็คือว่า ผู้ประกอบการก็ผลิตขายต่อได้ส่วนคนซื้อก็ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดแต่ย้ำนะครับว่าจะพิจารณาอย่างรอบด้านและปัจจุบันยังไม่มีการอนุญาตให้ปรับราคาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่อย่างใดหากพบว่าผู้ประกอบการหรือห้างร้านหรือร้านค้าต่างๆฉวยโอกาสขายราคาแพงเกินสมควรนะครับจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็ประกาศกันว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นแต่ในอนาคตมีการขึ้นแน่นอนครับอาจแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับอีกหนึ่งข่าวนะครับพบแล้วรายที่ 5 สำหรับฝีดาษลิงในประเทศไทยนะครับซึ่งข่าวนี้ได้มาจากอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับได้เปิดเผยว่าประเทศไทยพบผู้ป่วยฝีดาษลิงเป็นเพศหญิงรายที่ 5 อายุ 25 ปี ก็เดินทางนะครับกลับมาจากดูไบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาจากการสอบสวนประวัตินะครับเบื้องต้นเนี่ยก็มีการใกล้ชิดกับชาวต่างชาติเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งมีจุดที่ชาวต่างชาติไปรวมตัวกันถือว่าเป็นจุดที่มีโรคระบาดโดยเฉพาะแถบตะวันออกกลางนะครับแต่ทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าโรคนี้ไม่ได้ติดต่อง่ายหรือติดต่อโดยทางหายใจเป็นหลักนะครับการติดต่อเนี่ยถ้าจะติดจริงๆคือต้องสัมผัสใกล้ชิดจริงๆเท่านั้นถ้าหากคุณผู้ชมใช้ชีวิตปกตินะครับกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนที่เราเจอกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ไปที่เสี่ยงเนี่ยก็มีโอกาสติดน้อยไม่ได้ระบาดเหมือนโควิด -19 นะครับดังนั้นแล้วการ์ดก็อย่าตกแล้วกันนะครับหากใครไปพื้นที่เสี่ยงนะครับก็เลี่ยงการสัมผัสกับคนที่เราไม่รู้จักจะดีที่สุดครับอีกหนึ่งข่าวดังในวันนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวเศร้ากรณีน้องนักเรียนม.6 ครับกระโดดจากตึกเรียนเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นนะครับคุณหมอจิตเวชเด็กและวัยรุ่นนะครับก็ออกมาคาดการณ์ว่าน้องอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับซึ่งข่าวนี้เกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อเช้าวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาคือผู้สื่อข่าวก็ไปถามแม่บ้านโรงเรียนนะครับเธอบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยประมาณ 6:40 น.คือตอนเช้ามากเลยนะครับเห็นน้องเนี่ยเดินไปสแกนนิ้วเพื่อเข้าเรียนต่อมาเนี่ย เมื่อแม่บ้านเดินมาข้างตึกก็เห็นร่างน้องนอนอยู่และมีกิ่งไม้ทับและยังมีลมหายใจอยู่จึงรีบไปตามอาจารย์มาช่วยเหลือแต่พอมาพบกลับพบว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยผู้สื่อข่าวก็ไปถามเพื่อนน้องนะครับน้องก็เป็นคนนิสัยร่าเริงแจ่มใสชอบอ่านหนังสือมีผลการเรียนดียกเว้นวิชาพละศึกษาที่ไม่ชอบเล่นกีฬานะครับส่วนเรื่องเครียดเพื่อนก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องทั่วไปอ่ะเป็นเรื่องการบ้านบ้างเรื่องเกมออนไลน์ซึ่งปกติแล้วกลุ่มเพื่อนก็จะบ่นเรื่องเหล่านี้เป็นประจำแล้วน้องเนี่ยไม่เคยพูดเลยว่าจะฆ่าตัวตายคือไม่มีอะไรผิดสังเกตนะครับจากการที่เพื่อนเนี่ยให้ข้อมูลมาล่าสุดนะครับทางผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะครับก็ออกมาบอกว่าส่วนใหญ่วัยรุ่นที่มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเกิดมาจากโรคซึมเศร้า อาจจะถูกกระตุ้นจากปัญหาภายนอกอย่างเช่นเรื่องเรียนเกรดไม่ดีหรือว่าได้รับความกดดันจากทางครอบครัวนะครับการคาดหวังให้เรียนหรือว่าเกรดต่างๆรวมถึงอาจจะผิดหวังจากเรื่องความรักบ้างอกหักบ้างผิดหวังจากแฟนบ้างรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวเมื่อตัวเองเนี่ยเกิดปัญหาเหล่านี้หรือว่าปัญหากับเพื่อนในโรงเรียนแล้วปรับตัวไม่ได้ก็หาทางออกด้วยการทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายในที่สุดนะครับซึ่งทางคุณหมอก็แนะนำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีทางกรมสุขภาพจิตนะให้การช่วยเหลือหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นสายด่วน 1323 หรือ Facebook Page 1323 ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตนะครับซึ่งจะมีที่ปรึกษาพร้อมให้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงก็สามารถโทรไปปรึกษาได้ที่เบอร์ 1323 ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอีกครั้งนะครับนี่คือข่าวดังที่เกิดขึ้นในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากจะให้สตางค์อ่านข่าวอะไร ก็แนะนำได้ที่ LINE แอดนะครับสตางค์มี LINE แล้ว เพิ่มเพื่อนในการสแกน QR Code หรือว่าพิมพ์ ID LINE @ ตามด้วยสตางค์มีเดียนะครับอยากดูข่าวดังทุกวันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียสตางค์จะอ่านข่าวดังให้กับคุณได้รับชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียนะครับ
ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคมเป็นต้นไป 4:30 ถึง 5:30 และเบอร์เดิมด้วยใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ